สิ่งที่อันตรายที่สุดในเวลานี้ก็คือการเห็นผิดเป็นชอบ เห็นคนร่ำรวยจากการทำชั่ว ได้เงินทองมากมายก่ายกอง แล้วก็เกรงกลัวนับหน้าถือตา เพราะว่ารวย แต่ไม่ได้บอกว่ารวยมาจากไหน คนที่รวยแล้วทำความชั่วนั้น สมควรยกย่องนับถือหรือไม่ คนจนและคนรวยนั้นไม่สามารถจะระบุเจาะจงได้ว่าเป็นคนดีหรือเป็นคนชั่ว อยู่ที่การกระทำและพฤติกรรมที่แสดงออกมา เพราะฉะนั้นทั้งคนรวยและคนจนนั้น มีสิทธิ์ที่จะเป็นได้ทั้งคนดีและคนชั่ว แยกแยะ การที่เราจะยกย่องนับถือใครสักคนหนึ่งนั้น ไม่จำเป็นจะต้องบอกว่าเป็นคนจนหรือว่าเป็นคนรวย ควรที่จะดูที่ความดีและพฤติกรรมที่เขาได้กระทำณเวลานี้ ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะล้างบางคนชั่วที่แอบแฝงอยู่ในองค์กรของเราหน่วยงานของเราสังคมของเราและประเทศชาติของเรา ล้างบางไปเลยครับ